ส้ม แล้วเมื่อกี้ไม่เรียก เมื่อกี้ป้าเดินผ่านหนูอะ เมื่อกี้ป้าเดินผ่านไม่หนูไม่เรียกป้า ฮะ อ้าวนั่นแหละ ก็ป้ารีบไปครับ เอาอีกแล้วคันอีกแล้ว ครับ รอป้าแป๊บหนึ่ง ป้าไปซื้ออาหารเปียกมาให้แป๊บหนึ่งนะ นะครับ รออาหารเปียกป้าเพิ่งเลิกงาน ใช่ครับ เดี๋ยวป้าไปเอาอาหารเปียกมาให้ หนูรอก่อนนะ รู้แล้วอย่าบ่นเดี๋ยวมา ไปซื้ออาหารเปียกแป๊บนึง รอแป๊บนึง ครับ รอก่อนนะ
เอาเธอดูเลยเลมอน
ส้มส้มส้ม ลูก ลูกกินอะไรจำไม่ได้ ตายในกระป๋องนี่แหละ ให้พี่ส้มค่ะ ให้พี่ส้ม ส้ม
ส้มรอป้าเหรอคะ
เอ้า <laughs> ส้มมารอป้า
ส้มรอป้า
เออ นี่ไงตามสัญญา นี่ไงมาเร็ว มาเร็ว ลงมา
ไหนอะถ้วย
มาเร็ว มาเร็ว ใช่ตามสัญญาครับ ตามสัญญาครับ ครับ โอ้ยเก่งนะเนี่ยรอเหรอลูก พี่ส้มรอป้าเหรอ กินเลยลูก กินเลย กินเลยครับ เก่งมากอ่ะนั่งลงลูกนั่งลงกินดีๆ นั่งลงกินดีๆ ได้ไหม เจ็บขาไหมเนี่ย โอ้ย เออแล้วกินเลยลูกกินเลย พี่ส้มกินข้าว
ไม่ได้ stop นะ
โอเคนะลูกนะท่านหนูกินให้หมดป้าต้องไปดูน้องๆก่อน ป้าต้องไปดูน้องๆก่อนลูก เดี๋ยวเขาตกใจ ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรกินเลย พี่ส้มกินเลยครับ เก่งนะเนี่ย
ได้ดูเนื้อน้องทำไมเนื้อน้องเป็นอย่างนี้
เนื้อไหน
เนื้อตามผิว
ไม่คูค่ะหรอก ถ้าอาบน้ำหน่อยก็หล่อแล้วเนาะพี่ส้มเนาะอาบน้ำแล้วก็หล่อแล้วใช่ไหมลูก
ไปแล้วไปแล้ว
อามาไปแล้ว พี่ส้มไม่คุ้นเคยกับม้าใช่ไหม เดี๋ยวหนูไปอยู่กับป๊าป๊านะลูกนะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอีกไม่กี่อึดใจนะลูกนะ